เมื่อก่อนเป็นนา
อ๋อที่นี่แต่ก่อนเป็นนา ที่เขาเรียกนาหม่อมนาหม่อมนั่นเมืองนาหม่อมใช่ไหม
ครับ
จากนั้นก็คือข้าวมันราคาถูก
ราคาถูก
แล้วยางราคาดีมาก
<laughs> เอาเมื่อก่อน
ก็เลยเปลี่ยนมาปลูกยางหมด ทุกบ้าน ทั้งหมดเกือบ จะทุกบ้านเลยก็จะมีสวนยางก็จะมีการปลูกผักด้วยปลูกผักสวนครัวคนที่นี่นี่ เป็นที่เรื่องลือว่า เวลาไปตลาดไม่ไปเปล่านะ
เอาของไปขาย
เวลาไปจะไปตลาดนะจะถือของไปตลาดด้วย แล้วเวลากลับมาจากตลาดก็จะถือของกลับมาคำว่าของในที่นี้เช่น ปลูกผักไว้ใช่ไหมเอาผักเราไปตลาดแล้วเวลาจะซื้ออะไรกินก็ซื้อมากลับมาด้วย
ความเงียบนั้น ที่ทำให้ฉันได้ยินเสียงตัวเอง หมู่นกที่ร้องบรรเลง เป็นบทเพลงจากป่าเขา
ทีนี้เกี่ยวกับการเกษตรก็ ทุกทีที่พระอาจารย์เห็นก็คือกำนันจะเป็นคนประชาสัมพันธ์ นะประชาสัมพันธ์ว่า เขาจะมีการอบรมเรื่องนั้นเขาจะมีการนำเมล็ดพันธุ์อันนี้ หรือว่าอีกไม่รู้สึกเมื่อวานนี้ไหมอ่ะ เมื่อวานวันสองวันไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีที่วัดเนินพิจิตรเขาเพิ่งจัดงานไป เกี่ยวกับเนี่ยพืชผักอะไรต่างๆของคนในชุมชนเนี่ย นะ
ป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อจินนั่งจินดาแก้วสองสี
เรามัน ปาอยู่นี่ตั้งแต่แรกไหม
ตั้งแต่เกิดเลย
ตั้งแต่เกิด
ค่ะ
นี่ถามอายุก็น่าเกลียดนะ
ไม่น่าเกลียดลูก62
62 ยังสาวอยู่เลย
ค่ะ อุ้ย
62
ค่ะ
ป้ามีครอบครัวที่นี่เลย
ค่ะมีครอบครัวคนในตำบลนี้เลยในหมู่3เลย
มาประกอบอาชีพเอาตัดยางตัดยาง
ตัดยาง ค่ะอย่างใช้กระปุกทั่วปลูกฟักเล่นกันนั่นแหละปลูกทั่วโบทั่วหลักปลูกข้าวโพดเล่นกันนั่นแหละ
ปลูกแถวบ้าน
ค่ะ
ปลูกสวนครัว
ค่ะ เรือก็ขายด้วยนะ
<laughs> ใกล้ตรงนี้ตลาดลาดอยู่ไหน
ลัดหน้าม่วงแต่ว่าเราคนขายไม่ขาคนกลางไม่ขาคนกลางเข้ามาถึงลำบ้าน
อ๋อเดี๋ยว
เขาก็รับไปขายหาดใหญ่อีกที่พนันเลยลูก
ไปลาด เอาไม่ได้ไปใกล้ตลาดนี้
ไม่ป้าไม่ค่อยได้ไปเพราะว่าตัดยาง
ตัดยาง
ค่ะ
แต่ที่นี่ทำแต่ยาง
ทำแต่ยาง
ยางแต่ผมเห็นเมื่อกี้เห็นมีต้นเปล่ามีอะไรกัน
โอ้ก็มีมันคือมีมันมีไม่เยอะหรอกมันมีไปกินกันพนันเลยไปขายที่พนันเลยเนาะไม่ถึงกับว่าเป็นสวนเกษตรไปเลยยัน
แค่นั้นแค่นั้น
มันไม่ได้เป็นซื้อไม่ได้ถือเป็นสวนยางสวนป่าเป็นลักพนันถือสวนยางมันเป็นลักแต่เปล่ามันไม่ได้เป็นลักแต่ก็มีกันไม่ทุกคนนั่นแหละนะ
อ๋อ อืม
คนที่อาตอนคนตอนที่ตอนพนันแหละ
ก็ไอ้อะไรเปล่าเปล่าเปล่าเทะใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ ครับก็วันนี้นะครับผมมาออกพื้นที่นะฮะในรายวิชาโปรเจกต์นะครับเป็นครั้งแรกนะครับของ อำเภอนาหม่อม นะครับหมู่ที่3นะครับคือโคกพยอมนะครับ ก็สรุปได้ว่าก็คือ คนส่วนใหญ่ที่นี่นะครับประกอบอาชีพ ทำเกษตรแต่ ทำเกษตรในที่นี้คือปลูกยางเป็นหลักครับผม ถามหลายๆท่านทั้งชาวบ้านทั่วไปเจ้าอาวาส ผู้มีความรู้นะครับคนแก่คนเฒ่านะ ก็ส่วนใหญ่จะปลูกยางเป็นหลักนะครับแล้วก็ปลูกพืชสวนครัวใช้กันเองนะครับผมกินกันในครัวเรือน ครับก็แต่ว่าวันนี้นะครับเก็บข้อมูลได้ไม่เยอะเพราะว่า มีข้อผิดพลาดบางอย่างนะครับก็คือวันนี้วันหยุดราชการตอนแรกจะติดต่อกำนันนะครับเพราะว่าแกมีความรู้ทุกอย่าง ก็เลย ติดต่อยากก็เลยต้องนัดเป็นอาทิตย์หน้านะครับผม ก็เจอกำนันอาทิตย์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ